ได้มีการประชุมสั่์อย่างที่ัวรได้พูดชาวสีเหบืนี้หรือจะพุทธาหารือสั่เกี่ยวกับปัญหาจะลดปริมาณสารพิษตมาลงหรือว่าการกระตุ้นงสาวนี้ได้ประชุมคนเป็นการที่จะกำหนดเอาไว้ ท่านดูท่านะกรืองาวเกี่ยวกับปีกเปลี่ยนใจ